ไป
คือเป็นการลงที่เฟี้ยวฟ้าว
Let's go ผมพี่อามเจอ เอ็ม พี สี่สิบ ว่ะพี่ชาย
เฮ้ยเก็บเก็บไว้หน่อยแป๊บนึงกำลังมาดูบ้านหลังนี้อยู่ใช้
ได้ได้ได้พี่
BlueStacks ใช่ครับผม BlueStacks
ไปเลย
เจอ วี เจอ วี เอส ว่ะ วี เอส เอส อ่ะมาหน้าขาว
ครับพี่
เอาทอมสันไป
มาเอา เอ็ม พี สี่สิบ ไป
โคตรเท่กูได้จับแล้วเว้ยเฮ้ย
พี่อาร์มขอกระสุนหน่อยพี่
กระสุนปืนอะไร
กระสุนปืนไอ้นั่น เอ็ม พี สี่สิบ อะมาผมมีแล้ว เอ็ม พี สี่สิบ อะไป
เดี๋ยวมาเด้อโอเคทุกคน
แฮม
อายุอายุโอเคชิดซ้ายโอ้โหอย่าเอาผมไปหาเทียบเลยครับเลือกเอาผมไปเทียบคนอื่นนะครับให้ผมเป็นตัวของผมเองสักทีเถอะไง
โอ้ นี่
เชี่ย
คนหล่อ
อะไรวะบัตรแท่นสีเหลืองช่างมันเถอะเฮ้ยดูดูปืนลูกซองใหม่ดีกว่าหน้าขาวมาดูมาดูมาดู
ไหนไหนพี่ไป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 
เอ้ายังไม่เปลี่ยน skin ไม่ต้องดูละ
โอเคโอเคโอเคครับพี่
ถึงกี่โมงครับคือคนดูหายผมก็จะเลิก stream เว้ยถ้ามีคนนั่งดูนั่งบ้าผมอยู่ก็คือผมก็จะ stream ต่ออืมแค่นั้นแหละแต่กูเก็บระเบิดมาทำไมในเมื่อกูไม่ถนัด
เอาตู้แรกตู้แรกอยู่ข้างล่างพี่ตามมา
สวัสดีครับทุกคนโทเค็นสีเหลืองแรกได้คือไม่ เอฟ พี เอส มัน run ว่าสองร้อยก็จริงแต่ว่ามันดู lag ๆอะทุกคนเพราะสัมผัสที่ผมเล่นอะมันดู lag ๆอะ
เนี่ยพี่ตู้แรกตู้แรกตู้แรกไปแลกไปเฮ้ยโหเจอ เอ เคตรงนี้ไปแลกมั่งโหแลกแล้วไม่ค่อยจะได้เลยไม่แลกดีกว่า
เป๋า เอเค เอเคไม่ต้องแลกเอ้ามึงเอาไปแล้วเหรอ
อืมผมมี เอ เค อยู่
แล้วก็กลับไปเก็บพวกยาพวกอะไรข้างบนก่อนมันนึงข้างบนมียามีอะไรเต็มเลย
ได้ได้พี่ ผมมียาอยู่ห้ากล่องนี่
แป๊บนึงนะครับทุกคนตรงนี้มี Barrett
พี่เล่นมาบาเลต
ไม่เล่นไม่เล่นสวัสดีทุกคนครับผมกล้องมาอยู่ที่ผมแล้วแล้วคือผมจะต้องทำ เอ็ม วี ทำอะไรอย่างเงี้ย
พี่อาร์มเพลงหน้าพี่เอาลงเพลงอะไร
อ้าวแล้ว อะไรเนี่ยทำไมพอเข้ามาในเขตแล้วมันยังขึ้นว่าเนี่ยเพื่อไม่ไม่มีเพื่อนตายนะเว้ยแต่มันยังขึ้น donate ขึ้นจอกี่บาทสิบบาทครับทุกคน
ขึ้นที่ชุบใช่ไหมพี่มันเป็นเวลาเวลาที่ชุบอะพี่ใครตายก็ชุบได้เลย
ว่า ตอนนี้เราจะไปยิงคนที่ไหนมันไม่มีคนได้ยิงเว้ยคือทุกคนไม่เห็นว่ากูตึงเว้ยตอนนี้นั่นคือประเด็นเลยคือแต่ไม่มีคนแชร์เลยไลฟ์สด
ดูครับฝากแชร์หน่อยครับฝากกดไลค์ด้วย
คือไม่มีใครแชร์
<laughs>
นะ
คนดูครับช่วยแชร์หน่อยเดี๋ยวพี่อาร์มเขาน้อยใจ
คือผมน้อยใจเงาโคตรปัญญาอ่อนนะดูเงาบนพื้นดิตีนกูอยู่บนในนี้ด้วยเวยอยู่บนไอ้ตรงทางนูนๆเนี่ย
<laughs> จริงจริง
แต่เงากูเงากูไปอยู่บนพื้นอ่ะ
เงาอยู่ข้างล่าง <laughs> เอ้ยดูดิมันเหมือนเหมือนผมเดินเดินแบบเอ้ยพี่อาร์ม
เออ เฮ้ยกูเจอคนหน้ากูเอาเฮ้ย
หน้าเลยอยู่ไหนวะ
เป็นไงชวนคุยไงคือชวนคุยไง
ไปละไม่เป็นไรพี่ผมอยู่ตรงนี้ไป
เดี๋ยวมึงเจอกูบอกแค่นั้นแหละ
เจ้าเหรอเจ้าเหรอเจ้าเหรอ
ไม่ไม่ข้างหน้าก็มีในบ้านก็มี
ผมเอาเลยละกันไม่สนละทำพี่ผม
พี่โชยิงหัวหนะครับได้
พี่อาร์มหน้ามีหนึ่งเลยพี่ เกือบตายเกือบตาย จ่อยวอลมันก่อนแล้วกัน ไปเลยชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย ไม่สนละ
โอ้แล้วไอวอลสภาพไอวอลกูโหสะทุนที่ผายเลยไอวอลกูนี่
พี่ไปเปลี่ยนเปลี่ยนไอวอลก็ได้ตาหน้าเดี๋ยวผมรอ เอาเลยพี่เอาเลย
มันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างล่างพี่ ตรงไอวอลปะ เหลือไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ไปแล้วพี่มันไปแล้ว
มันไปไหนนั่นแหละประเด็นเลยเว้ย
หนีขึ้นบนแล้วหนีขึ้นบนแล้ว ไปข้างบนมีหนึ่ง ระวังนะพี่อาร์มเผื่อมาเยอะเผื่อมันหลอกหลอกเชิงโอ้โห ในดูอีกทรงหน้ามีเป็นสิบ
ล้มหนึ่ง
สวย
ไปแจมเขามา
ล้มสอง
เหลืออะไรอีกหนึ่ง
โอ้นัวมาก เกือบตายอาการเกือบสาหัส เกือบช็อกนั่นน่ะอาการอ่ะ โดดขึ้นมา มาดิ มาดิ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
โอ้ยนี่ผิวไอ้นี่ผิว มาดิผิวหรอผิวหรอ
ผิวก็ตายไป เออ
เอาของหน่อยละกัน
คือไม่ได้ไม่ได้ลากหัวเลยเว้ยคือไม่ได้ลากหัว
พี่อาร์มผมจะตายป่ะพี่ ยืนคุมเชิงให้ผมหน่อย
อืมยืนคุมเชิงเลยนะ
<laughs>
ไอ้เชี่ย เฮ้ยไม่มีกระสุนไอ้นี่ว่ะ ไม่มีกระสุนแดงอ่ะ
มามามาพี่มาตรงนี้ไหม ผมมีผมพอมีกระสุนแดงอยู่
ไหนไหน หนึ่งนะ
มีประมาณเนี้ยพี่
คือกูต้องทิ้งอะไรนี่ เอ้ยกูจะทิ้งแดงทำเหี้ยอะไร
<laughs>
แบบนะครับทุกคน วิ่งช้าอย่างเดียวเลยพี่อาร์ม คือ ถ้าเราเอาแต่แอบนะครับเราก็จะไม่มีทางที่จะเก่งขึ้น
เอ้ย
โคมอีกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย
ไป
skin ยังอยู่ว่ะเยสเอสวีดีถูกครับ หรือไม่ใช่วะ
Woodpecker กับ S S S V D เหรอผมว่า เอส วี ดี ดีกว่านะพี่
เออ
แต่ Woodpecker ก็ดีเหมือนกัน
เอ
พี่ถนัดอะไรอ่ะ S เอ่อ เอส วี ดี หรือ Woodpecker
ถนัด ถนัดแบบ quick scope อะไม่ไม่ถนัดลากหัว
พี่สโคปก็นั่นไง Woodpecker
พี่อาร์ วิวเกอร์มันยิงรัวๆตอน scope นะเว้ย แต่ว่าเอส
ใช่
วี ดี มัน damage แรงกว่าขับ scope เอาอะ
ใช่
แต่ตอนนี้ไม่มีคนเลยเฮ้ย
จริง
คือคนดูคนดูเขารอกูยิงอยู่เว้ย
จริงจริง
พี่อาร์ครับ เลิกรักเขาแล้วควรทำไงครับ ก็ทำใจครับผมการที่เราจะ move on ได้คือการที่เราลืมใครสักคนหนึ่งครับ เออไม่ใช่หรอก่พูดง่ายๆก็คือการที่เราลืมได้คือการที่เราชนะครับ
นี เฮ้ยพี่อาร์มหน้ามีพี่พี่เห็นปะ ผมเห็นแล้ว
เลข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 
เนี่ยพี่ข้างหน้าผมเลยเอ่อหกสิบอยู่ในบ้านตัวหนึ่งออกมาแล้ว โดนผมยิงไป เกือบล้มเกือบตาย ล้ม
ตายเลยเอ้ยไม่ตายเพื่อนอยู่
อย่าอย่าเพิ่งซ้ำศพนะอย่าเพิ่งซ้ำศพนะเผื่อเพื่อนมันจะมา อ่าพี่ยามซ้ำเลย ตอนนี้พี่ยามไม่สนอะไรแล้ว
เอาเฮ้ยหยิบปืนผิด
ไปดีกว่า เพราะไงมันก็วิ่งมาไม่ทันอยู่แล้วพี่ เฮ้ยไป
เฮ้ยข้างหลังก็มีเฮ้ยเฮ้ย
โห ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรปล่อยข้างหลังไปยิงกันไป
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงเราก็ได้เปรียบ เราเข้าวงก่อนอยู่แล้ว
คือเราเข้าวงก่อนไปดักข้างบน
ข้างหลังข้างหลังยิงยิงกันอย่างนัว
คือมึงฉลาดมาก
พี่อาร์มรอดักวงเลย
คือมึง genius อืม
<laughs> ไปพี่อาร์มรอดักวงเลยพี่
เราอยู่หลักเอ้ยแป๊บนึงนะ มันไม่เดินมาสักทีอะ วงแรงเหรอวะ
ผมว่าเอ้ยพี่ข้างหน้ามี
แรง
พี่อาร์มหน้ามีเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอันนึงอันนึง
อย่าสเกิร์ฟ มาอย่าสเกิร์ฟอุ้ยหูย ปืนหรืออะไรวะเนี่ย ยิงโคตรแรง รอดักวงล่างด้วย พี่อาร์ม
ห้าสิบแปด
ขวาโอ้โหหลังก็มี
ไหนวะกูเจอละโอ้โหไปเถอะ
ไปเพื่อน ปั๊ม โห เฮ้ย เพื่อน โอ้ผมตายเลยคนดู
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายขวาหน้าหลังมีหมดเลยเฮ้ย
ไม่นะ
ไอวอลหมดเฮ้ย
จุดจบอะไรอยู่ตรงนี้ไม่ได้
คือจุดจบเราจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถูกต้อง แต่ยาคุณเหลืออันเดียวเพื่อนตายหมด
ฮะ ไม่นะพี่อาร์มตาย
เฮ้ย คือมันโปร
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่นะ คนดูครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะมี อี พี สองมาแน่นอนนะครับคนดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ